มาตาฉันฉันจะวาดให้ดู อันนี้หัว
วาดนี้อะไร
อันนี้จะ
หัว
อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อุ้ยไม่เอาไม่สวย เดี๋ยววาดไปแป๊บนึง
เอ้ยอย่าถ่วงเวลา
ไม่ได้ทวงวาดผิด
อย่าถ่วงเวลาอย่าถ่วงเวลาลิดแมวน้ำ
อ่ะดึบดึบ ดึบ
อิว
เฮ้ย
อะไรวะ เอ้ย เร็วเร็วเร็วตะกุนกเพนกวิน ยังว่าไม่เสร็จเลย อะไรอะ อะไรวะ
<laughs> อย่าพาหัวล้อมลายเส้นมันจะไม่สวย
หมาวะ
เฮ้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้วรู้แล้วนี่
ไม่ได้ อ่ะ
มาอ่ะไม่ใช่ เฮ้ยโอ้รู้แล้วรู้แล้ว เชี่ยเขียนไงวะ
อ๋อ
ดอเอียเดีย กอวาวาว ไอ้เหี้ยกูโอ้ยกวางไม่โทรไอ้สัตว์หรือไม่โทร
มันเขียนยังไงวะ ไอ้เหี้ย
รู้
กูถูก
กูเขียนหนังสือไม่เป็นไอ้เหี้ยเขียนไม่ไอ้
เฮ้ย มุกถูก <laughs> อ่ะมุกถูก
เขียนยังไง กูเกือบถูกหลายรอบแล้วเนี่ย
เหี้ยกูเขียนว่า
อ้าวถูกครับโอ้ถูกแล้ว
เขียนยังไงวะ มันเขียนยังไงอะ
ไอเด็กมึงไป เรียนภาษาไทยใหม่ไป
โอ้ย
ไอ้ไอ้กูกูขาดรอเรือกันลันแค่ตัวเดียวเองรอบแรก
กวางเรียนเดีย
ออกจะวาดเหมือนดูไม่ออกกันได้ไงเนี่ย
โคตรเลย ไอ้ตาที่ว่าแล้ว
อ้าวคือว่าเป็นกูวาดวะ
ออกจะวาดเหมือนเห็นไหมน้องมุกยังเห็นเลยว่าเป็นกวางเรนเดียร์เห็นไหม
กูเขียนผิดเฉยๆรอเรือกันลันน่ะ
ขอยเห็นเป็นหมาไหมเมื่อกี้นี่
อุ้ยกูตื่นเต้น
อ๋อ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
รู้แล้วรู้แล้วรู้เลย
อุ้ย เฮ้ยไม่ถูก ถูกไว้
โคตรง่ายโคตรง่าย
เหมือนเหมือนลูกแบดอะ
มันคืออะไรวะ
เหมือนลูกแบดอะ
ไปเล่น
เดี๋ยวนะ
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
ทำไมกูทายไม่ถูก
พิมพ์เห็นถือก็เกียร์ พิมพ์อย่างก็ไม่ถือกูละ
ทำไมของกูมันง่าย
อุ้ยอันนี้ง่าย
หมวย
<laughs> น่าเกลียด อัดคลิปอยู่ค่ะอัดคลิปอยู่ค่ะอย่าพูดอะไรไม่ออกไม่ดีออกสื่อ อัดคลิปอยู่ค่ะใจะเย็นค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นน่ะ
อัน
แมลงกับบุญ แมลงกับบุญ
อะไรวะ
อันดึบๆอะพลุน
พรุนประบุญ
พลุน
อะไรครับเอกกีสัง
อะไรวะมันคืออะไรวะมันเขียนยังไงอ่ะไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกูเรียนกูต้องไปเรียนใหม่เหรอ
สระเอมอม้างองูกอไก่สระอะพอพานรอเรือสระ
เอาเหลือสอง
<laughs> อันนี้มุกใบให้สุดๆแล้วนะ
แมงก็แมงเหรอแมงเฉยๆ
เฉลยเลยแหละ
เออ
เหรอ
มันไม่ใช่แมลงไอ้บ้ามันเป็นแมง
แมงคือแปดขาขึ้นไปเด้อ
แมลง เออแมลงแมลงคือหกขาไอ้บ้า
มึงดูชื่อกูด้วยเดี๋ยวพวกมึงโดนฟ้องกันทุกตัวเลยเด็กเหี้ย
ไม่เกี่ยวตัวเองเขียนไม่ถูกเองเดี๋ยวก่อนทีมวาดอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรนี่
ถูก
เดี๋ยว
เนี่ย
กูรู้กูรู้
อะไรอ่ะ
มามาไก่ว่าจ้าไก่นะวะ
ไอ้กูถูก
มีปากโอ้กูกำลังเขียนมีปากนี่มีจมูกเลย
เอ้ยถูกเอ้ยถูก
เดี๋ยวก่อน หน้านกฮูกเป็นอย่างนั้นเหรอถามก่อน
ไอ้เหี้ยแม่งตั้งใจวาด
ไอ้บ้าหน้านกฮูก
นกฮูก
ไม่อยากวาดอ่ะ
ดู
วาดอะไรเอ่ย
กระ
หนูไม่อยากวาด
บาคุณมาสั้น
หนูไม่อยากวาดอ่ะ
ให้มุกตอบให้มุกตอบ
อ้าวทำไมไม่อยากวาดวาดเลย
ไม่เอา
ต้องมุกต้องตอบอย่างเดียว
อ่ะ
อ้าวทำไมไม่วาดวาดไม่เป็นเหรอ
น้องเล่นในโทรศัพท์แล้วมันเล่นยากอ่ะ
นี่
ไม่พี่ก็เล่นโทรศัพท์เหมือนกันเนี่ย
กูอ่ะ
ไม่เอา
กูบอกเลยว่า ของกูเนี่ยมี story
อะไรครับเนี่ย
พี่เอกมึงอย่าเยอะ
ของกูมี story เว้ย
กูบอกว่าอย่าเยอะ
ไม่เยอะไม่ได้ไม่เยอะไม่ได้ นี่ใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ประตูประตู
แมว ไล่ให้หมด
ใช่แมว
อะไรวะพี่เอก
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
หัวใจสี่ดวง
มันลบมันลบลบไงลบลบไงวะเออนี่เอ้ยเราทายหมวดสัตว์กันมาหัวใจสีดกสีดวงอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
แล้วเธอวาดเหมือนนักนี่อ๋อ
อ๋อ
อ๋อคือ
โอ้ยไม่ถูกไอ้เหี้ย
อ๋อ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 
อะไรวะ
อะไรวะหน้า
ไม่
อ๋อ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 
ไอ
อ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋อ
ถูกเหรอ
อะไรอ่ะ เต่า
เต่าก็เหี้ยแล้ว
บ้าเหรอ
มีประตูมีฝาผนังบ้านอย่างนี้มีมันมีกี่จะมีสักกี่ตัววะ
อะไรอ่ะ
วาดแมลงให้ด้วยอ่ะกินแมลง
ยิ้มมาถึงไหม
ใช่ใช่พิมพ์ไม่ถูก
ทำไมกูเขียนไม่ถูก
ไม่ไม่มันมันตัวมันมันมันตัวเล็กมันตัวเล็กมันตัวเล็กมันไม่ได้ตัวใหญ่กูวาดใหญ่เฉย
อะไรวะ ตะกรวด
ตะกรวดก็เหี้ยแล้ว
โอ๊ย กูเขียนจิ้งจกน้อยไอ้จิ้งจอกน้อย
อะไรอ่ะ <laughs> จริง อะไรอ่ะ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละกูใบคำให้อ่ะ
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรอะพี่เอก
จิงจก
จิ้งจกเฉยๆเว้ยพวกโง่
เอาก็เขียนจิ้งจกอ่ะ
หนูก็ตอบจิ้งจกทำไมมันไม่ได้อะ
เนี่ยน้อยนี่ก็เกือบถึกแล้วเนี่ย
ก็เขียนเกือบถูกแล้วมัน
ต้องเติมอะไรเกี่ย
จกเฉยๆทำไมมันไม่ได้
สรุปมันคืออะไร
ไอ้ขวย
มึงตอบยังไง
ก็เขียนจิ้งจก
จิ้งจกยังมึง
ก็จิ้งจกเฉยๆอ่ะ
ก็จิ้งจกอะไรก็ตอบ
เขียนไม่ถูก
จิ้งจกเฉยๆ
จิ้งจกอะไรเขียนว่าถึงเนี่ย
เขียนไม่ถูกก็ไม่ถูก นี่อ่าแป๊บนึงนี่
ไอ้เหี้ยกูต้องไปย้อนดูคลิปแล้วกูกูอ่านผิดหรืออะไรวะ คน คนเป็นสัตว์เหรอวะ
ใครวาดเนี่ยคนเนี้ย
เออ
อันนี้พี่วาดเองอันนี้พี่วาด เอ้ย
อะไรอ่ะ
เชี่ยอะไรวะ
ถูกเฉย
เดี๋ยวก่อน
อะไรวะ
อะไรวะไอ้เหี้ยมาแล้วอะ
ยังวาดไม่เสร็จเลยอ่ะ
คืออะไรอะ
ถูกเฉย
อะไรวะเท่
อะไรอะ
อย่าปากอย่าปาก
คืออะไรอะเหมือนพี่เลย
เฮ้ยอ๋อ
ในเรื่องในเรื่องอัน Adventure Time
ไม่ถูกว่ะ
นี่ยังวะ
คืออะไรอะทำไมหนูถ่ายไม่ถูกเลยอะ
คุณเทิด
คืออะไรอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ไอ้เหี้ยกูเขียนกวินไม่เป็น
จบเลย เรียนว่าบีม
เว้ยหน้าดำ <laughs> น้องหน้าดำหมดแล้วเอา
ตาหักเว้ย <laughs> ว่าตาหักเว้ย
เขียนไงวะ
แพนกิ้ว
เป็นกิ้ว
กวินเขียนไงอ่ะโอ้โอ้ยเหี้ย
กิ้ว
แพนกิ้ว
โคตรเหี้ยเลย
เป็นกิ้ว
แพน
มันมันมันสะกดยังไงวะ
แพนกิ้ว เพนกวินเออเพนกิ้ว
แพนเพนกวิน
เพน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 
กิ้วเป็นกิ้ว
อ๋อเพน ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์กู
แพนกิ้ว
กูไม่น่าออกอีสานเยอะเลยไอ้เหี้ย
ใครคือโชกุนอ่ะได้แต้มเยอะมากอ่ะ
ไงวะ
คุณคือพี่ทีม
แหมพี่ทีมไหนเธอบอกจะเล่นวันอะไรวันอะไร
เดี๋ยวนะ
อย่ามาพูด
อะไรอะ
อะไร
ฮะ
อะไรอะ
ก็ชวนเล่นอยู่ก็ไม่เล่นเนี่ย
รู้แล้ว รู้แล้ว อย่าบอกอย่าบอก
ซาตาน
ไอ้เกียกูวาดรูปไม่เก่งด้วยยันเค
เอ๊ะกูถูกแล้ว
อะไรวะ
เออก็ถูกแล้ว
เอ้ย
พี่ทีม
มีพวกนี้ใช่ไหม
อ๋อ
เก่ง
ไอ้เหี้ยคนละชนิดไอ้สัตว์
เดี๋ยวนะ
มึงเอาสักชนิดดิมึงจะเป็นหมึกกล้วยหรือมึงจะเป็นหมึก
ชนิดกินพืชวะเว้ย
แมงกะพรุนแล้วก็ปลาหมึกอะไรพวกนี้วะ
กล้วยกล้วยหมึก มึงจะเป็นหมึกกล้วยหรือหมึกสายหรือหมึกยักษ์มึงเอาสักชนิดสักชนิดดิ ไอ้เหี้ยอะไรนะ
คืออะไรอ่ะนี่ใครวาด
อะไรอะ
พี่ทีมวาด แมงกะบี้
อะไรวะอ๋อ
อ๋อ
กูเกลียดกูเกลียดกูเขาเกลียด <laughs> เขากลัวอะไรเขากลัวอะไรเขากลัวอะไร
วะ
เขากลัวตัวอะไร
ขยุ่มหลังคาขยุ่มหลังคาไง
เนี่ยตอบถึงไว้เลยเห็นปะ
ไอ้เหี้ยเหมือนมอดอะไอ้สัตว์
ถ้าว่า
เรื่องแรกคุณนึกว่ามอดไอ้เหี้ย
ไม่นะถ้าว่าถ้าว่าบอกว่าเขากลัวอะไรถ้ากี้มันไม่รู้นะบอกมันไปอยู่นำกันมาเจ็ดปีไม่รู้ว่ากูกลัวอะไรอีก
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย งูแน่นอน
เอาใหม่ลบยังไงอ่ะ
มุก มุกตัวอะไร
ลบ
มันมียางลบอยู่
ลบยังไงอ่ะ
ลบอันแรกนะเข้าอันแรกนะ
<laughs>
มันมียางลบอยู่
มีมีอันแรกอยู่ มันจะมีอันแรกแล้วก็เลือกอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
เออ
ลบอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ยังไง
เอาใหม่ช่างมันเอาใหม่
ดูมึงดูชื่อกูด้วย
อ๋อยังลบนี่ไอ้เหี้ย
ดูชื่อกูด้วย
เอาใหม่เอาใหม่
ฉลาม
เอ้ยไอ้เหี้ย
ฉลองเฮ้เอ้ยฉลาม
เอ้ย เอาเงียบ
ไม่ใช่ดี
อะไรอ่ะ
นี่ นี่น้องวาดรูปไม่เหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรวะ
เดี๋ยวนะเหรอ
กูรู้ละ
มาแม่ค่ะคนเออกี้เปิดห้องละเปิดคนเล่นหลายๆเนี่ยเขาเล่นหลายๆนะ
ดิ้งดองดุยดุย ดุยดุย อะไรวะ
ดีดีอ๋อ
เท่จัดคือใคร
อ๋อ
Yeah.
ดุยดุยว่าสั้น
เหมือนก็อดซิลล่าเลยอ๋อล้อเล่น
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
<laughs>
<laughs> ดีดีในดินเลย
ดุยดุยในดิน อุ๊ย
หนูไม่ชอบเลยมันดี
เสียงแมวแถวไหนได้ยินเสียงแมว
<laughs> บักอิ่ว
โชกุนคือใครโชกุนนำแล้วอ่ะ
โชกุนคือทีม
คุณ ทีม
โอ้ย
เกลียดชื่อเกลียดชื่ออีกกี้มากเลยแล้ว
อะไร
โอ้โหทีมเรียก
อัดคลิปลงอ่ะ อัดคลิปลง YouTube แล้วชื่อดูสิ ช่องจะไม่บินหรอวะ อะไรวะ ใครวาดวะ
จะไม่บินเหรอ
โอ้ย อันนี้ทีม อันนี้ทีม ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นสัตว์ที่พึ่งพาอาศัยกันเว้ยต้องมีตัวนี้ถึงจะมีตัวนี้
อะไรวะ
เอ้ยมันคือตัวอะไรนะ
โอ้ยอ่ะมึงหวานคุยมาก่อนเลย
อะไรวะ
เนี่ยกระต่ายวะ
มันคือตัวอะไรนะ
นี่นี่นี่มันมัน
จำไม่ได้อ่ะ
คือตัวนี้มันคือตัวนี้
แมวเท่านกเอี้ยงเลี้ยงแมวเท่า เออแมวควายเลี้ยงแมว
ไม่ถูก
คืออะไรวะ
เท่า
โอ้ย
ไอ้เหี้ยพี่ทีมพูดพี่ทีม
เดี๋ยว
เอา
พูดกูหัวเราะกูกูพูดกู
ล้วนล้วนเมื่อกี้ล้วน
ไม่
ระบายไม่ออกเลยโคตรเหี้ยเลย
เดี๋ยว เราวาดควายมาก่อนอ่ะ แล้วคือแบบไอ้บ้า
เขากระเทลหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยีราฟยีราฟ
อะไรวะ
ยีราฟอยู่บนหลังควาย
นี่มันคือเนี่ยมันคือตัวนี้
ไอ้เหี้ยนะกูบอกไม่ถูก
มันคือตัวนี้เว้ยมันคือตัวนี้
ควายเลี้ยงแมวเท่า
<laughs>
มึงเคยร้องเพลงนกเอี้ยงเลี้ยงแมวเท่าปะ
เอ๊ะรู้ดีละกิ้ว
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
นกเอี้ยงเหมือน
เป็ดเป็ด
นกเอี้ยงเหมือนเพนกวินเลย
เป็ดหรือเปล่า
เอานกเอี้ยงเหรอ
นกเอี้ยง
เออกูบอกว่าเป็นสัตว์ที่พึ่งพาอาศัยกัน
นกเอี้ยงเหมือนเหมือนอันเพนกวินเลยอ่ะ
โอ้แม่งเอ้ย
นี่มาถึงเขา
เหมือน
มาถึงเขา
แต่นกเอี้ยงสีเหี้ยอะไรวะสีดำเลย
อันนี้นะ วิเอาใหม่เอาใหม่ ลบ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 
โอ้โหเอาใหม่อีกแล้ว
เออ อันนี้ง่ายมาก อันนี้ง่ายมาก บอกเลย อันนี้ง่ายมาก
แค่ฉันเธอว่าไม่เรื่องฉันจะฟ้องเธอให้ถึงศาลเลยทีเดียว
อีดอกช่องช่องชั้น ช่องชั้น
เอ้ยกูก็อ่าน เอ้ยขอลบก่อน
ไอ้บ้า
นี่แน่นอนกูรู้แล้ว เอ้า ใช่
เดี๋ยวนี้นะ อันนี้ อ่า
อะไรวะน่ะ เซนิเชล ไอตัวไอตัวใหญ่ๆอ่ะมันชื่ออะไรนะ มุงเซนิเชล เฮียอะไรวะน่ะ ใน ไหนอะไรนะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ไหนไหนอหย่างวะ
อะไรวะไก่ปลาเฮียอะไร
คืออะไรวะ
เดี๋ยวนะงงเลย
เออกูกูกำลังกลับบ้านเองเองกูกำลังกลับบ้านไปกัน
เออเออเออเจ๋งเจ๋ง
อะไรอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เยอะ ปลาปลานีโม่ปลาการ์ตูน
โอ้
อะไรอ่ะ
มีเพื่อน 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 มีเพื่อน
ไอปลาการ์ตูนไง
นี่มีเพื่อน มีเพื่อน มีเพื่อน
ปลาการ์ตูนป่ะ เอ้ารอเรือสองตัวอีกยันแม่คีย์บอร์ดกาก
คืออะไรอ่ะพี่เดียว
เอารอเรือสองตัวไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยกูมันมัน double รอเรือให้กูอ่ะ
ปลาการ์ตูน
โคตรเหี้ยเลย
อุตส่าห์นะเห็นไหมมันมีคำว่าไหนๆอ่ะ
ไหนไหนอะไรวะ
เอาก็นกไหนไงนกไหนตัวเด่นๆก็จะมีอีนกอีนกไหนๆแล้วก็ปานิโมแล้วก็ดอลลี่
กูไม่ได้กูไม่ได้จำนานแล้วปะ ไม่ได้ดูนานมากไอ้นี่นอน
ตัวอะไรวะ
ตัวเหี้ย
อะไรวะ ยิงยิง
ยิ่ง
มีหกขา
ยิ่งยิ่งรัก
อีบ้า
นายกเหรอ
อะไรวะ
ยกยกเป็นสัตว์แล้ววะ
อะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
อะไรโอ้ยนี่นี่
อะไรอ่ะอ๋อ
พวกกู
ง่ายๆเลย
ยกชมพูไอ้สัส
<laughs> โอ๊ย รู้ตัวอีกดีค่ะ
ยุ่งวะมึงเบิ่งเนี่ยว่ายุ่งวะ
คืออะไรอ่ะ
รู้ตัว ไม่นะไม่ใช่เลยนะรู้ตัวอีกทีคือแบบเข้า YouTube ไม่ได้แล้วอะเอาจริงๆช่องตัวเองบินอะ
ไอ้เหี้ย
กลับกลับ
ยิ่งยิ่ง
ครับโอ้ โอ เค
เคน้องมุกแบบเค
เอาตอบถือเฉยวะ
ยิ่งยิ่งรักไอ้สัตว์ยิ่ง love ไม่ได้เหรอวะเซ็นเซอร์ให้ก็ได้นะเว้ย
เซนเซอร์ก็ได้มั้ง
ยิ่งลักษณะ
ยิ่ง love ก็ได้นะเว้ย
เกลียดตายละบินแน่ๆบินแน่
มุกมุกสั่งมุกสั่งพิมพ์มาเลยมุกสั่ง
อะไรอะ แมงกะบี้แมงกะบี้
ๆอะไรอะ
ใครเล่นบ้างวะเนี่ยกูจะรู้ไหมเนี่ย
อะไรอะ
อะไรอะ
อ้าว
เอียงวะ
คืออะไรวะ มุกพี่ตั้งใจดูมากเลยอะไรอะ
อะไรอะ
ใครวะใครพูดว่าอะไรวะ กูว่าไม่เป็น
<laughs> ตัวอะไรอะมุก
ตั้งใจ
เชี่ยอะไรวะ
ไม่ตอนนี้แบบอารมณ์แบบว่าเป็นต้นต้นหญ้าแบบผมผมยาวสลวยใส่พระอาทิตย์เนี่ยตอนนี้คิดอยู่นะนี่
เกลียดอย่างที่
อะไรอะ
ใจเกเร เอ้ยโอ้นี่นี่
อะไรอะ
โอ้
อ๋อปลาดาว
โชกุน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บีมเล่นมั้ยเนี่ยบีม
ว่า ดาวคืออยู่สูงมากมุก
ชวนบีมเล่นเนี่ยนะ
ดาวคืออยู่สูงมากฮัลโหล อู้ตาย
ไอ้เหี้ยกูแพ้ได้ไงเอบรีนาผู้นี้
แล้วคือดาวอยู่สูงมากอะงง